ตอนที่ 73 ฮันเตอร์จากแผนกเฝ้าระวังมาเนี่ย พวกเขามาทำไมกัน ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆ ทำไมเขาถึงตัดสินใจมาทำงานในทีมขุดเหมือง และไม่ใช่แค่วันเดียวแต่2 วันเลย ซงจินอูกำลังจะมีชื่อเสียงในฐานะแรงเอส มันคงจะดีกว่านี้ถ้าเขารู้จักระมัดระวังในการกระทำให้มากขึ้น เพราะไม่ว่ายังไงจะมีคนจับตาดูเขาเสมอ ผู้ตรวจสอบจากสมาคมอุตส่าห์มาถึงที่นี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ พวกเราได้ข่าวว่าฮันเตอร์ซงจินอูทำงานในทีมขุดเหมืองที่นี่ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน เรื่องพ่อหนุ่มคนนั้นอีกแล้วเหรอครับ นี่เขาไปก่อปัญหาอะไรมา นั่นไงเล่าคิดไว้ไม่มีผิดเลย มันต้องไปฆ่าใครตายหรือไม่ก็ไปเป็นฮันเตอร์แล้วแง่แง่ ตอนที่หมอนั่นแยกเขี้ยวใส่ผมน่ะนะ แววตามันดูยังกับหมาป่า นึกแล้วยังขนลุกไม่หายผมยังหลอนอยู่เลยนั่นเนี่ย แล้วตกลงตอนนี้ซงจินฮูอยู่ที่ไหนครับ เขาเข้าไปข้างในเกตนะครับ คือบังเอิญว่าคนแบกของไม่มาทำงานวันนี้ ถามดูแล้วไม่มีใครอยากทำหน้าที่นั้นสุดท้ายทรงเขาก็เลยอาสาทำแทนให้ เป็นคนแบกของต่อจากคนขุดเหมือง หมอนี่แปลกจริงๆว่าแต่เขามีอะไรเหรอครับ ก่อนหน้านี้คุณชาเฮอินก็มาถามหาเขาเหมือนกัน แล้วก็ตามเข้าไปในเกตเรียบร้อยแล้ว ฮันเตอร์ชาเฮอินด้วยงั้นเหรอ เขาไปฆ่าคนหรือทำอะไรผิดมาใช่ไหมล่ะ มันดูจะเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว คุณจะทราบเองจากข่าวในวันพรุ่งนี้ เห็นไหมล่ะผมบอกแล้วไงว่าเขาดูน่าสงสัย แต่เขาดูไม่ใช่คนประเภทนั้นเลยนะ นั่นสิเขาออกจะขยันทำงานอย่างดี อะไรเนี่ย คลื่นพลังเวทที่ป่าเถื่อนแบบนี้ ไม่อยากจะเชื่อ เมื่อกี้ฉันคิดว่าร่างจะถูกฉีกไปชิ้นๆแล้วซะอีก หัวหน้าครับรู้สึกใช่ไหมครับนั่นมันคลื่นพลังเวทระดับอันตรายสูงสุดเท่าที่เคยมีมาในเกรดแรงเอ การวัดพลังเวทก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องผิดพลาด ถ้าทีมจู่โจมที่เข้าไปฟอร์มทีมโดยอิงจากการวัดพลังของสมาคมก่อนหน้านี้แล้วก็ พวกเขากำลังเจอกับปัญหาใหญ่อย่างแน่นอน พลังระดับนี้ จะเป็นต้องใช้อย่างน้อยฮันเตอร์ rank S 2คนเลยทีเดียว พวกเราจะเข้าไปข้างใน เดี๋ยวนี้เลย ทีมของซุน คีคุณกำจัดไฮออกได้มากขนาดนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย พวกเขาใช้วิธีไหนสู้กันนะ แย่ละสิ ถ้าพลังนี้มาจากบอสแล้วก็ป่านนี้ทีมของพวกเขาคงกำลังตกอยู่ในอันตราย พยายามจะสู้กับนักรบของข้าด้วยคนแค่นั้นน่ะเหรอ ถ้าแกดูถูกพวกเรามากไป รับรองว่า หายนะแน่ skill อาณาเขตจักรพรรดิเปิดใช้งาน นักรบเงาที่อยู่ภายในอาณาเขตเงาจะได้รับ status เพิ่มขึ้น 50% skill พิเศษของอาชีพที่ได้รับมาใหม่ตอนที่เลเวล 70 นักรบเงาของฉันจะแข็งแกร่งขึ้นมาก ตราบเท่าที่อยู่ในนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ฉันอัญเชิญได้มากสุดเต็มที่ก็แค่2ตัว คลื่นพลังเวทระดับนี้โชคดีเหลือเกินที่เขาอยู่ฝ่ายเดียวกับเรา พวกแกทำอะไรอยู่ทำร้ายมันเดี๋ยวนี้ ไอออนใช้ skill คำรามยั่วยุ ความต้านทานของศัตรูสูงเกินไปเอฟเฟกต์จะถูกยกเลิก นั่นมัน ดูแล้วคล้ายกับรองกิลของเราเลย ทำไมเขา ถึงซ่อนความสามารถ แล้วมาทำงานแบกของด้วยนะ นอกจากอิกิสไอออน และเจ้าแท้งเงาที่เหลือเลเวลประมาณ hunter rank B พวกเขาถูกทำลายไป 2-3 ครั้งจากการพยายามฆ่าของ High Orc แค่ตนหนึ่ง เนื่องจาก High Orc มีมากกว่าพรรคพวกเราอย่างน้อย 3 เท่า ฉันต้องรีบลดจำนวนพวกมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อะไร นักรบเงาของฉัน หุ่นเชิดไร้ค่าแบบนี้ ทำไมแกยังกล้าทำตัวจองหองอยู่อีกฮะ แกนั่นแหละที่จองหอง ถ้าฉันยังมีมาหน้าพวกเขาทั้งหมดก็สามารถคืนชีพได้ นึกว่าข้าไม่รู้เหรอ ว่ามันสูบมาหน้าของแกอย่างมหาศาล มาหน้าแกจะต้องหมดก่อนที่จะพิชิตนักรบของข้าได้แน่นอน งั้นแกตายก่อนเลยแล้วกัน Hymn of Protection <laughs> ยิ่งแกใช้เวลาสูญเปล่ากับข้าเท่าไรนักรบของแก ยิ่งพ่ายเร็วเท่านั้น เดี๋ยวก็รู้ แกไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องมาหน้าของฉันหรอก เพราะฉันเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของขุนพลที่อยู่ข้างกาย งั้นข้าจะทำลายพวกแกให้ราบในครั้งเดียว Hymn of Blessing Fire มันแข็งแกร่งกว่าวาลแคนและเมซุสเยอะมาก เมซุสสามารถควบคุม undead นับพันได้แต่มีจุดอ่อนที่พลังป้องกัน ส่วนคาวกันโดดเด่นเรื่องป้องกันกับเวทมนต์ที่โคตรทรงพลัง ซ้ำร้ายยังมีลูกสมุน High Orc อีกนับร้อยตน ปล่อยไว้แบบนี้ ต่อไปเราอาจจะเสียเปรียบก็เป็นได้ มันแตกต่างจากครั้งเมื่อทำ quest เปลี่ยนอาชีพ คลังเก็บของ potion ที่อยู่ในมือนี้ ทำให้ฉันฟื้นฟู mana ได้ตลอดเวลา และเพราะฉันไม่อยากเติมท้องที่ว่างด้วย potion อย่างเดียว เอาเป็นว่าฉันจะรีบฆ่าแกโดยเร็วแล้วกันนะ นี่จะเป็นโชว์ที่ทำให้แกตื่นเต้นแน่นอน จงตื่น อะไรวะนั่น แกเปลี่ยนนักรบของข้าให้กลายเป็น undead เท่านี้จำนวนก็สูสีแล้วล่ะนะ แต่อีกไม่นานพวกแกที่เหลือก็จะกลายมาเป็นเงาของฉันด้วยเหมือนกัน และสุดท้าย แกก็ด้วย เป็นไปไม่ได้ นี่แกคือ ตอนที่74ไปสับมันให้เป็นชิ้นๆ แล้วนำศพของมันมาให้กับข้า นี่คือการดวลกันระหว่างขุนพลสินะ ดูเหมือนขุนพลของฉันจะเจ๋งกว่านะ ถึงฉันจะพูดไปอย่างมั่นใจก่อนหน้านี้ แต่มาน่าของฉันลดลงอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่จะฟื้นฟูด้วย potion ได้ทันที ถ้ามาน่าหมดเมื่อไหร่ นักรบเงาของฉัน ก็จะหายไปด้วยพร้อมกัน บ้าน่าเป็นไปได้ยังไง พวกเรา อยู่เฉยไม่ได้แล้วเข้าไปลุยกันด้วยเถอะ เป็นแค่ผู้ชมอย่าเสอะลุกล้ำขึ้นมาบนเวที ข้าจะไม่ปล่อยให้พวกแก อวดเก่งต่อหน้าข้าอีกต่อไป debuff ทั้งหมดถูกกำจัดแล้วเนื่องจากผลของเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกัน ฮะ คำสาปตัวแข็งถูกลบล้างออกไปคำสาปตาบอดถูกลบล้างออกไป นี่แก ล้างคำสาปของข้าได้เหรอ จำที่ฉันบอกก่อนหน้านี้ไม่ได้หรือไง ว่ามันจะเป็นการจับคู่ที่โหดร้ายสำหรับแก ขอทำลายโล่น่ารำคาญของแกเลยละกัน ถ้าจอมเวทถือออฟแห่งความโลภไว้แล้วก็ แก กล้าดียังไง ทั้งหมดนั่นคือ อสูรอัญเชิญ ขนาดฮันเตอร์ที่เชี่ยวชาญด้านเวทอัญเชิญยังสามารถควบคุมได้แค่1 หรือ 2 ตนเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ โอ้ คุณชายเฮอิน ลองคิวครับ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ พวกเรา ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันค่ะ skill ของแกใช้ไม่ได้ผลกับข้าหรอกเว้ย รีบหนีไปจากที่นี่เร็วเข้า ข้าจะขยี้แกให้หมดไอ้พวกแมลงสวะ ฉันยิ่งมีความทรงจำไม่ดีเกี่ยวกับยักษ์อยู่ด้วย แกมาสะกิดแผลเก่าของฉันเข้าซะแล้ว แย่ละหมาหน้าหมด ไม่ต้องหัวหดไปหรอกเพราะข้าจะเล่นกับพวกแกสักพัก ยิ่งแกตัวใหญ่แกยิ่งเป็นเป้าได้ง่ายขึ้นนะพวก จอมเวทอย่างแกที่ไร้การป้องกันไม่มีทางจะหยุดการโจมตีจากฉันได้หรอก ตอนที่75เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าพวกเรา ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้บนโลกนี้ นั่นคือ อสูรอัญเชิญของชายคนนั้น ฮันเตอร์ชา ชายคนนั้นคงหมายถึง ใช้มีดสั้น กับศัตรูตัวใหญ่แบบนี้ ฉันโจมตี critical ไม่ได้เลย แย่นะ เวลาแบบนี้ ตรงนี้สิดีที่สุด ฮันเตอร์ ซงจินอู ไม่ใช่แค่มาสเตอร์ชเวจงอิน แต่หัวหน้าแผนกเฝ้าระวัง ก็รู้จักเขาด้วยเช่นกัน พวกเรา เข้ามาเพื่อช่วยเหลือ หลังจากได้สัมผัสถึงคลื่นพลังเวทที่สูงมาก แต่ดูเหมือนไม่จำเป็นซะแล้ว พวกเรามาคอยดูฮันเตอร์ซงจินอูเคลียร์ dungeon rank A แห่งนี้ด้วยตัวเขาเองกันดีกว่า ไม่ว่ามองยังไงเขาก็ดูเป็นฮันเตอร์สายต่อสู้ชั้นยอดไม่ใช่เหรอ แต่เขากลับใช้เวทอัญเชิญได้อีกด้วย นี่สินะความสามารถของฮันเตอร์ซงจินอู อยากรู้จริงว่าเขาอัญเชิญออกมาได้มากเท่าไหร่ เขาเป็นใครเหรอคะ คุณพอจะรู้อะไรบ้างไหม สิ่งที่ผมรู้เกี่ยวกับเขาทั้งหมดนั้น มันเป็นเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น ทันทีที่จอมเวทสูญเสียการป้องกัน โอกาสชนะก็เท่ากับศูนย์ ไม่มีทาง ไม่มีทางที่คนอย่างข้าจะพ่ายแพ้ บอส dungeon ถูกสังหาร คุณ level up คุณ level up ฉันจัดการบอสเสร็จแล้ว และไอออกที่เหลือก็กำลังเคลียร์กันอยู่ เก็บไอเทมที่ drop ไว้เองดีไหมนะ ไม่ดีมั้ง ยังไงซะ dungeon นี้ก็เป็นสิทธิ์ของกิลด์เหล่านักล่า ฉันไม่ควรจะโลภมาก แต่ขอแค่สกัดเงาเจ้านี่แทนก็แล้วกัน จงตื่น พอกลายเป็นเงาแล้ว นายเงียบขึ้นเยอะนะ แรงปกติ แรงชั้นยอด และแรงอัศวิน ที่ผ่านมาฉันเคยเห็นแค่3แรง นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแรงระดับใหม่ สมกับเป็นเงาที่สร้างขึ้นจากบอส dungeon rank A ไม่ทำให้ผิดหวังเลยแฮะ โปรดตั้งชื่อให้นักรบเงาของคุณ ทัส ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะทัส การได้รับเงาไฮออกที่แข็งแกร่งมาถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแล้ว ตอนนี้ฉันเก็บไว้ได้127ตน ขั้นแรกต้องส่งเงาที่เกินไปสู่โลกแห่งความว่างเปล่าก่อน ที่เหลือก็บันทึกเงา ฮันเตอร์ซงจินอู ฮะ หัวหน้าซอน ชาเฮอินก็มาด้วย นี่เราจดจ่อกันการต่อสู้แค่ไหนเนี่ย คุณซงจินอู เมื่อกี้มันคืออะไรล่ะครับ จะหนีจากสถานการณ์นี้ยังไงดีนะ พวกเรามาจากแผนกเฝ้าระวังของสมาคมฮันเตอร์ ฮันเตอร์ซองจินอูอยู่ในความดูแลของทางสมาคมแล้ว และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นความลับขั้นสุดยอด จะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลให้สาธารณชนได้รับรู้ ทันทีที่ออกจากดันเจียน พวกเราจะให้คำอธิบายที่เหมาะสมกับพวกคุณเองครับ แต่โปรดจำไว้ว่าในฐานะที่คุณเป็นพยานคนหนึ่ง ทางสมาคมขอสั่งห้ามไม่ให้มีการแพร่งพรายเรื่องเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอันขาด พวกเราจะนำทางคุณออกไปเองครับ นี่เป็นทางที่ดีที่สุดในการหลีกเลี่ยงเรื่องวุ่นวายนะครับ เพราะคุณเพิ่งโชว์ความแข็งแกร่งสุดพิเศษของแรงเอสให้กับกิลด์ระดับท็อปของเกาหลีได้เห็น แบบเต็มๆตา ถ้าคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ สามารถติดต่อไปที่สมาคมได้ภายในภายหลัง พวกเราจะช่วยให้คุณได้ออกไปจากที่นี่อย่างเงียบๆ เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณมีความแข็งแกร่งจริงแล้วก็ สิ่งที่พวกเราได้เห็นกัน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ผมจะไม่ถามแล้วกัน ว่าทำไมคุณต้องอาสามาเป็นคนแบกของ แต่ที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะคุณ ในนามของทีมจู่โจมทีมนี้ ผมขอขอบคุณคุณจริงๆ ไหนๆคุณก็รอดมาได้แล้วคำสั่งเสียนี้ คุณไว้ส่งให้มันด้วยตัวเองดีไหมครับคำสั่งเสีย อ๋อ <laughs> ค่ะ ไปงั้นไปกันเถอะ เออ ลองกิวคะ คะ คะ ทำไมถึงเอาอีเต๋อมาล่ะคะ เอ๊ะ นี่ฉันดูประหลาดมากหรือเปล่าเนี่ย กับใครเหรอคะ ช่างมันเถอะ